สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาววิ่งมานอนบนรถเบนซ์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนภัยเพจ Facebook เจมอยส์ วี พลัส ได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะที่หญิงรายหนึ่งอยู่ดีๆก็ไปนอนบนรถเบนซ์โดยระบุว่าฝากระวังด้วยรถเบนซ์จอดอยู่ดีๆก็วิ่งใส่รถนอนสวยบนฝากระโปรงแนวนี้คงไม่ใช่อื่นใดนอกจากป่วยหรือไม่ก็อาจเรียกร้องค่าเสียหายหาดใหญ่เบื่อหมอนอยากนอนเบนซ์วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้พอเบนซ์จอดกระโดดขึ้นฝากระโปรงเลยงงมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ